กลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด มี หก ข้อนี้เงินเข้าบัญชี แปดร้อย บาท หนึ่งพันหกร้อย บาท สองพันสี่ร้อย บาท ดูเลยคุณได้ไหม กลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด หากว่าคุณมี หก ข้อนี้ครับ คุณได้เงินเข้าบัญชีตามนี้เลยนะ สูงสุดคือ สองพันสี่ร้อย บาทเลย ขึ้นอยู่กับคุณเนี่ยจะ มีอะไรบ้างใน หก ข้อนี้ครับ โอเค มาเช็คพร้อมกันเลยว่าจะเป็นคุณหรือเปล่า สำหรับกลุ่มเปราะบางเนี่ยเราต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าจะแบ่งออกไปหลายกลุ่มนะครับ กลุ่มเปราะบางในที่นี้เนี่ยเด็กก็คือกลุ่มเปราะบางนะ ผู้สูงอายุ ผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนะ กลุ่มของผู้พิการก็คือกลุ่มเปราะบางทั้งสิ้น ดังนั้นจะเป็นกลุ่มอะไรล่ะที่ จะได้เงินในคลิปนี้ครับ ก็ต้องมี หก ข้อนี้นั่นเอง มาเริ่มเพื่อข้อที่หนึ่งครับ ต้องเป็นกลุ่มเปราะบางที่มี ผู้ประกันตนที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ครับ แล้วไม่พอต้องจ่ายเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือนหรือว่า สาม ปีครับ ตรงนี้คือเรื่องที่สำคัญมากๆ ดังนั้นคุณต้องเช็คครับว่า คุณเปราะบางที่คุณดูเผื่อเขาเนี่ยหรือตัวคุณเนี่ย เป็นกลุ่มเปราะบางที่ เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มานานเท่าไหร่แล้ว แล้ว อันที่หนึ่งคือดูว่าเป็นผู้ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มานานเท่าไหร่แล้ว อันที่สองคือดูว่าจ่ายเงินสมทบมา ใน สาม ปี สามสิบหก เดือนเนี่ยจ่ายมากี่เดือนแล้ว ถ้าจ่ายมา สิบสอง เดือน อย่างน้อย สิบสอง เดือนเนี่ยอันนี้เนี่ยผ่านนะครับข้อที่หนึ่งนะสำคัญมากๆนี่คือเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จ่ายเงินสมทบมา ภายใน สาม ปีเนี่ยจ่ายอย่างน้อย สิบสอง เดือนครับ นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับก็คืออันนี้ข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยมีข้อใดข้อหนึ่งก็ได้หากคุณไม่เป็นมาตรา สามสิบสาม ครับคุณต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จ่ายเงินสมทบมาใน สาม ปีเนี่ยสามสิบหก เดือนคุณต้องจ่ายเงินสมทบมาอย่างน้อยครับ สิบสอง เดือน หากว่าคุณไม่ได้จ่ายเงินสมทบมานะครับภายใน สามสิบหก เดือนเนี่ยจ่าย สิบสอง เดือนเนี่ยไม่ได้จ่ายก็จะไม่ได้ในกลุ่มนี้นะครับ สำหรับกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สำหรับมาตรา สามสิบเก้า ในที่นี้ คือข้อนี้เนี่ยก็ตรวจสอบง่ายๆครับอันดับแรกให้คุณถามตัวเองก่อนว่าคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หรือเปล่าถ้าคุณเป็น คำถามต่อมาที่คุณต้องถามที่ผมต้องถามคุณนะครับก็คือคุณเนี่ย จ่ายเงินสมทบมากี่เดือนแล้ว คุณจ่ายเงินสมทบมานานเท่าไหร่แล้วสมมติว่าคุณจ่ายเงินสมทบมาสามปีแล้ว แล้วในสามปีเนี่ยคุณจ่ายเงินสมทบมาครบสิบสอง สิบสองเดือนคุณมีจ่ายไหมถ้าคุณจ่าย ภายในภายในสามสิบหกเดือนคุณจ่ายสิบสองเดือนอ่ะ คุณผ่านนะครับอันนี้คือข้อที่ สองครับ ต่อไปข้อที่สามครับ คุณเนี่ยมีเด็กแรกเกิดอยู่ในบ้านไหมหรือว่าคุณเนี่ยมีบุตร มีลูกที่อายุไม่เกินหกปีอยู่ในบ้านหรือเปล่าหรือว่าคุณมีบุตรอายุหกปีพอดีเต็มเลย ยังได้เงินครับแต่ห้ามเกินหกปีอยู่ในบ้านไหม สำคัญมากๆนะตรงนี้คุณต้องเช็คให้ดีๆครับมีเด็กแรกเกิดในบ้านไหมเพราะกลุ่มเปราะบางเนี้ยชัดเจนใช่ไหมคือกลุ่มเปราะบางของเด็กครับที่จะได้ดังนั้นผู้ปกครองเด็กเด็กเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับบางทีเขายังเด็กๆอยู่นะผู้ปกครองต้องเป็นคนดูตรงนี้ให้ บุตรหลานของคุณนะครับ ก็คือเด็กแรกเกิดคุณมีไหมถ้ามีเด็กแรกเกิดในบ้านในครอบครัวของคุณในชุมชนในหมู่บ้านของเขานะครับที่คุณไปช่วยเขาเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่เขามีไหมมีเด็กแรกเกิดไหมมีบุตรอายุไม่เกินหกปีไหมมีบุตรอายุหกปีเต็มในเดือนนี้เนี่ยหรือในปีนี้เนี่ยที่ยังจะหกปียังไม่ได้หกปีห้าปีกว่าๆห้าขวบกว่าๆเนี่ย ยังไม่หกขวบ ก็ยังได้นะนี่คือข้อสาม คุณต้องมีนะครับถ้ามีตามนี้เดี๋ยวไปข้อต่อไปต่อ ข้อต่อไปครับก็คือข้อที่สี่ครับคุณต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรนะ เพราะว่าเงินในครั้งนี้ชื่อว่าเงินสงเคราะห์บุตรเป็นเงินที่ให้การช่วยเหลือในกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือครับที่ เป็นมีบุตรแล้วเนี่ยแล้วก็ต้องการจะรับ เป็น เงินที่จะเข้ามาช่วยเหลือเลี้ยงดูบุตร ก็จะเป็นเงินเลี้ยงดูบุตรที่ชื่อว่าเงินสงเคราะห์บุตรอาจจะเอาไปซื้ออุปกรณ์ที่จะมาเลี้ยงดูครับแชมพูเด็ก นะยาสระผมเด็ก นมอะไรต่างๆก็ เป็นประโยชน์มากนี่คือข้อที่สี่ครับต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรครับถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยลงทะเบียนแล้วเพิ่งรู้จักว่ามันมีเงินสงเคราะห์บุตรด้วย ให้คุณรีบไปนะอาจจะทันนะผมได้ทำคลิปวิธีการสอนลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรไว้แล้วสามารถดูได้หลังวิดีโอนี้จะใส่เอาไว้ให้แล้วคุณก็ไปดูและทำตามครับ นี่ข้อที่สี่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรเรียบร้อย อันนี้ข้อสี่นะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้ทางภาครัฐเนี่ยตอนลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรตอนที่คุณไปลงทะเบียนนะคุณยังจำได้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดคุณลงเคยลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรบัญชีนั้นเนี่ยยังเปิดใช้งานอยู่หรือเปล่าต้องเช็คให้ดีครับเพราะว่าเมื่อเปิดใช้งานอยู่เงินจะเข้าได้ถ้าปิดใช้งานไปเงินจะเข้าไม่ได้ตรงนี้สำคัญมากๆไปเช็คลองโอนเงินเข้าไปดูก็ได้ว่ามันโอนเข้าได้ไหมถ้าโอนเข้าได้รัฐก็โอนเงินให้คุณได้นี่คือข้อห้าครับ แล้วก็ข้อที่หกครับจำนวนเงินที่ได้ครับจะได้ตามจำนวนบุตร ที่มีนะ บุตรหนึ่งคนครับจะได้แปดร้อยบาทบุตรสองคนได้ หนึ่งพันหกร้อย บาทบุตรสามคนได้ สองพันสี่ร้อย บาทแต่การจะได้ไม่ได้ก็ต้องไปลงทะเบียนแล้วรัฐก็ต้องดูคุณสมบัติเงื่อนไขของคุณครับว่าจะรับการช่วยเหลือจริงหรือเปล่านะครับถ้ามันจริง คุณกลุ่มของคุณจะได้สูงสุดถึง สองพันสี่ร้อย บาทโดยตามจำนวนบุตร ก็ขึ้นอยู่กับคุณมีบุตรกี่คนถ้ามีคนเดียวก็ได้แปดร้อย ดูสองมีสองคนก็ หนึ่งพันหกร้อย มีสามคนก็ สองพันสี่ร้อย ก็ตรงนี้ให้ตามจำนวนบุตรเพราะว่าแปดร้อยก็สำหรับการเลี้ยงดูเด็กคนที่หนึ่งบุตรคนที่หนึ่ง แปดร้อย ต่อมาคือบุตรคนที่สอง แปดร้อย ต่อมาคือบุตรคนที่สาม แบ่งโดยชัดเจนครับ อ่าอันนี้ก็คือ ตรงนี้ เอาไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งอะไรที่ว่าเลี้ยงดูบุตรหลานนะครับนมนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนมเนี่ยนะครับนมอะไรต่างๆนะซื้อนมผงนมอะไรต่างๆนะครับแต่จริงๆก็เลี้ยงนมแม่ก็จะดีกว่านะครับสำหรับวัยเด็กๆมากๆโอเค แต่อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะเอาไปซื้ออะไรนะครับสบู่แชมพูเด็กอะไรว่าไปนะครับแพมเพิร์สอะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือข้อที่หกคือเงินที่ได้ได้จำนวนบุตรที่มี นั่นเอง โอเคแล้วก็การจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรจะในเดือนตุลานี้ก็จะจ่ายในวันพฤหัสครับที่สามสิบเอ็ด ตุลา ซึ่งตรงกับวันธรรมดานะครับคือวันพฤหัสนั่นเองโอเคก็จะเป็นตามนี้ เงินจะโอนให้กับคุณครับ เข้าเป็นเงินสดนะสามารถกดเงินออกมาใช้ได้เลยเมื่อเงินเข้าครับ โอเคสำหรับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยอันนี้เพิ่มเติมไปครับก็คือเงินสงเคราะห์บุตรเป็นสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามและผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้า ที่จ่ายเงินสมทบมาภายในสามปีเนี่ยหรือสามสิบหกเดือนเนี่ยคุณจ่ายมาไม่น้อยกว่าสิบสองเดือนนะครับโดยจะได้รับเงินช่วยเหลือเด็กครับเดือนละแปดร้อยบาทจากประกันสังคมและสามารถเบิกเงินสงเคราะห์บุตรได้คราวละไม่เกินสามคนตั้งแต่เกิดจนอายุหกปีเต็มโอเคนี่ครับ โอเคนี่ก็คือข้อมูลสำคัญครับที่นำมาฝากกับทุกท่าน ที่ผ่านเกณฑ์ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าคุณผ่านเกณฑ์ตรงนี้คุณได้เงินถ้าคุณไม่ผ่านไม่เป็นไรครับรอโครงการอื่นยังมีโครงการอื่นที่คุณมีโอกาสจะได้อีกหลายโครงการนะครับรวมถึงบัตรสวัสดิการที่จะเปิดขึ้นใหม่ด้วย ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ว่าคุณจะได้หรือเปล่าหลังวิดีโอนี้นะนี่คือข้อมูลสำคัญสำหรับวันนี้สวัสดีครับ